สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Mint Million Channel นะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะพามาดูงาน Before and After งานที่ถูกสร้างจริง งานตกแต่งที่ทำขึ้นมาจริง ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบดูงาน Before After แบบนี้นะคะ งานตกแต่งภายในนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mint Million Channel ด้วยนะคะ มาค่ะ เราจะมาดูคลิปนี้เป็นงานตกแต่ง built-in ผนังหัวเตียง บุนวม ขอบทอง สำหรับช่วงแรกนี้นะคะ เราก็จะมาดูก่อนที่จะทำใช่ไหมคะ เราก็จะต้องสร้างภาพ3มิติขึ้นมาค่ะ ให้ภาพ3มิตินะคะ มันแสดงถึงแนวความคิด แสดงถึง space ต่างๆ แสดงถึงรูปแบบของเฟอร์นิเจอร์นะคะทำให้เจ้าของห้องเนี่ยได้เห็นงานจริงๆ ซึ่งเป็นภาพ3มิติก่อนสร้างค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ก็เน้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ พวกผ้าบุเนี่ยจะเป็นสีผ้าไหม PU สีเทาค่ะทำให้งานเนี่ยมันดูแบบไม่น่าเบื่อ แล้วก็มีลูกเล่นขึ้นนะคะ เพราะว่าสีน้ำเงินที่เราใช้เนี่ยเป็นสีพ่นอุตสาหกรรมสี navy blue เป็นสีที่ออก matte matte นะคะ มันก็จะด้านๆนะคะ ส่วนหนังผ้าไหมที่เอามาบุเนี่ยค่ะ มาบุฟองน้ำอย่างดีนะคะทำให้มันนุ่มแล้วก็มันดูละมุนมีความป่องมีความโค้งมนนะคะ ตัวหนังผ้าไหมตัวนี้นะคะ พอเอามาเทียบกับสีน้ำเงินปุ๊บนะคะ มันก็จะทำให้งานดูเด้งขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัว ด้านข้างหัวเตียงทั้งสองข้างนี่นะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของนะคะ เป็นลิ้นชักนะคะ สามารถเปิดเก็บของได้ของส่วนตัว หรือว่าจะวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จหรือใครนะคะ ชอบแบบโคมไฟนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาวางข้างหัวเตียงตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายของในภาพ 3D เนี่ยก็จะเป็นไฟ LED strip light นะคะ ซึ่งทำให้หัวเตียงทั้งสองข้างเนี่ยละมุนนะคะ ความสว่างเนี่ยทำให้แบบว่าแสง lighting ตอนที่เปิดไฟตอนกลางคืนเนี่ยมันน่าอยู่ทำให้ห้องเนี่ยเพิ่มอารมณ์ความรู้สึกให้ห้องมันน่าอยู่มากๆเลยค่ะสำหรับต่อมานะคะก็เป็นช่วงระหว่างการทำงานค่ะ ทุกคนจะมองไม่เห็นใช่ไหมคะว่าเอ้ยมันจะออกมาเป็นเหมือนใน 3D ได้ยังไงใช่ไหมคะตอนนี้นะคะเราก็มีการกุโครงไม้นะคะเป็นโครงไม้สะเดานะคะของหลังนี้ แต่ละหลังเนี่ยก็คือจะอยู่ที่งบประมาณของลูกค้านะคะ ในการที่แบบว่าจะให้เราใช้วัสดุอะไรเนี่ยค่ะก็คือสามารถเลือกได้นะคะ งาน built-in จะเป็นงานที่สั่งทำลูกค้าสามารถเลือกวัสดุได้ แล้วก็เลือกดีไซน์ได้ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นโครงไม้สะเดากุด้วยไม้อัดยางนะคะ แล้วก็ทำเป็นสีพ่นอุตสาหกรรมสีน้ำเงิน navy blue อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการบุหนังผ้าไหมสีเทาค่ะ ซึ่งเราจะต้อง บุนวมก่อนนะคะ บุเป็นฟองน้ำอย่างดีค่ะ แล้วก็มาใช้ในการติดเข้าไปในผนังที่เรากุขึ้นมาไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ผนังตรงนี้นะคะ ก็เราจะเว้นตำแหน่งที่ติดไฟ strip light สองข้างหัวเตียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเห็นตอนที่แบบงานสร้างเสร็จแล้วนะคะ ถึงจะได้เห็นไฟในการออกมา ช่วงนี้ระหว่างการทำงานเนี่ยมันก็จะ รกเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เรามีการ protect พื้นนะคะ ด้วยกระดาษลูกฟูกนะคะทำให้พื้นเนี่ยไม่สกปรกค่ะเวลาเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็ยังทำความสะอาดง่ายนะคะ ตอนที่ทำงานก่อสร้างพวกนี้ก็คือเรานะคะต้องวางแผนให้ดี เพราะว่าการทำเนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่าหน้างานเนี่ยฝุ่นจะเยอะมากนะคะ ฉะนั้นค่ะก็คือควรที่จะดีไซน์บอกความต้องการของการใช้พื้นที่ต้องการที่เก็บของเยอะขนาดไหน คือควรทำก่อนเข้าอยู่ เพราะว่าตอนมาเข้าอยู่แล้วเนี่ยถ้าเจอแบบว่างานสีพ่นเข้าไปทุกคนคือกลิ่นทินเนอร์ เคมีต่างๆที่ทำให้สีสวยทำให้เคลือบไม้ได้แข็งแรงเนี่ยมัน จะกลิ่นแรงมากแล้วมันจะเราเป็นคนที่แบบอยู่ไม่ได้เลยนะคะ คือช่างเนี่ยในการทำที่เขาอยู่ได้เขาทำได้เนี่ยคือเขาเกิดความชำนาญความชินนะคะ ซึ่งกลิ่นตลบอบอวนมาก มีช่วงที่ลูกค้าเข้ามาดูงานในช่วงที่แบบช่างกำลังทำงานอยู่เหมือนกันก็คืออยู่ไม่ได้ค่ะต้องรีบออกเพราะว่ากลิ่นมันแรงมากๆนะคะ คิดดูสิคะว่าสีพ่นอุตสาหกรรมเนี่ยด้วยทินเนอร์ด้วยน้ำยาเคลือบต่างๆเนี่ยทำให้คนยังอยู่ไม่ได้เลยฉะนั้นนะคะปลวกนะคะก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ การทำสีพ่นอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นการเคลือบชิ้นงานไม้นะคะทำให้สวยคงทนปลวกได้ยาวเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นภาพสุดท้ายที่งานเสร็จแล้ว งานตรงนี้นะคะก็จะเป็นผนังหัวเตียงที่พอเสร็จออกมาแล้วนะคะก็คือสวยถูกใจลูกค้าค่ะ มันเป็นงานที่เรียบหรูดูดีสุขุมมากๆเลยค่ะสำหรับงานนี้นะคะ ก็ทำให้เจ้าของห้องที่เพิ่งเรียนจบใหม่อายุประมาณ 25 ปีนะคะ เป็นวิศวกรชอบดีไซน์แบบเรียบๆนะคะ ก็ได้อย่างที่ลูกค้านะคะตั้งใจไว้นะคะ คลิปนี้นะคะก็เอา before after แล้วก็ขั้นตอนการทำงานมาฝากแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจอยากจะตกแต่งห้องแบบนี้นะคะ อยากจะทำ built-in แบบนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหามิมิเลียนได้นะคะ หรือว่าทักเข้าไปที่เพจ King Space Design นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าชอบงานของเราชอบคลิปของเราก็อย่าลืมติดตามกันนะมิมิเลียน Channel ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย